เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota soluna นะครับ รถสวยสภาพดีสีสันเงางามโฉมหยดน้ำแล้วนะครับคันนี้ หนึ่งจุดห้า รถบ้านแท้เจ้าของขายเอง สนใจสามารถซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ ตอนนี้ก็มาดูตัวรถกันต่อ คันนี้พวงมาลัย power ครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น สีสันยังสวยครับ ล้อแม็กสวยกับยางดอกดีใช้ได้อีกยาว พิกัดดูรถอยู่สุขาภิบาล ห้า สายไหมนะครับ สนใจไปดูทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เกียร์ออโต้ครับ เบาะผ้าเดิมๆ รถเดิมๆทั้งคันครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลัง หน้าต่างเป็นมือหมุนนะครับ ห้องเครื่องคันหน้าบางๆ รอยปั๊ม รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก สมบูรณ์พร้อมใช้ต่อได้เลย เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหก ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ รถปี สองพัน สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ